สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดูอุปกรณ์คานหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบลูกปืนหมดทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่มีบูทนะครับ ตรงกลางก็เป็นลูกปืนนะครับ 2 ตัวตัวใหญ่เลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ส่วนดุมล้อก็จะเป็น ดุมขี้เมาของ รถไถฟานรถไถน้อยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นคันส่งนะครับผม จากกระปุกพวงมาลัยไปหา ชุด คานหน้าครับ ตัวนี้จะเป็น ชุด คันส่งต่อจากขวาไปซ้ายครับผม อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่แรก ใส่เป็นบูทนะครับผม พอดีมันหลวมครับได้2 ปีครับ พอดีไม่ได้ใส่อัน หัวอัดจระบีนะครับ ก็เลยทำให้หลวมไวนะครับผม ก็เลย ตอนนี้ถือโอกาสมา ทำใหม่นะครับ ทำเป็นลูกปืนทั้งหมดเลยนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ